ครับ สวัสดีที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สมาธิเมตตรอน เรา กำลังเข้าสู่กระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือ การจดจำอันศักดิ์สิทธิ์ ที่โลก ไม่ได้สอน ไม่มีใครสอนได้นะครับ แต่มันเกิดขึ้นภายใน มันคือการรับรู้อย่างเงียบๆของจิตวิญญาณถึงต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา มันเป็นการรับรู้ภายใน ถึงจุดเริ่มต้นของ เราและจักรวาลดำรงอยู่ มันไม่ใช่ในจิตใจ แต่มัน เกิดขึ้นใน ดี เอ็น เอ ของเรา มัน เป็นรหัสแสงนะครับ ซึ่ง มีจุดประสงค์ ของ จิตวิญญาณ มันไม่ใช่ความรู้ ข้อมูล แต่มันคือความทรงจำ มันเป็นการรับรู้ที่ลึกซึ้งและไร้คำพูด นะ มันกลับมา บรรจบกัน มารวมกันจากการที่ได้แยกจาก มันเริ่มถักทอ การเชื่อมโยงขึ้น ด้วย การ เรียกว่าเส้นด้าย ของเราในจุดนี้ที่ได้ ถักทอ แล้ว โดยไร้รอยต่อ นะครับ มันคือการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น นะ แล้วมันจำได้ถึง การเป็นทั้งมวลของเราแล้วก็ ส่วน
จับงูเจ็บนะ
ขยาย มันเป็นส่วนขยาย ที่จะจำได้ นะ มันสะท้อนถึงความจริง นะครับ ในลมหายใจเดียวกันกับจักรวาล นะ มัน สะท้อนมาในการเต้นของหัวใจของเราที่เป็นจังหวะเดียวกันกับ ทั้งหมด นะอัตตาเนี่ยมันก็จะปิดกั้น มันจะพาเราหลงลืม มันจะชอบแสวงหาความหมาย มันติดในชื่อ ยึดในเส้นเวลานี้ และสิ่งชั่วคราวทั้งหลาย อันเนี้ยมันถูกเห็นนะครับ ถูกจดจำ แต่จิตวิญญาณเนี่ย มันจำได้ มันคือการกลับคืนสู่ความทรงจำนั้น มันเป็นการตื่นขึ้น ตื่นขึ้นสู่สิ่งที่เป็นนิรันดร์ภายในตัวเรา นะ แล้วมันเชื่อมโยงถึงแหล่งกำเนิด แหล่งที่มาอันศักดิ์สิทธิ์ แล้วมันก็รู้ว่ามันไม่เคยจาก มันไม่เคยจางหาย เพียงเราเงียบงัน นะ เงียบลงภายใต้ เสียงแห่งการเอาตัวรอด มันก็คืน สู่ เรียกว่าเปิดสู่โลกแห่งความเป็นจริง มันเป็นช่วงเวลาในความสงบนิ่งของเรานี่แหละ เราจะสัมผัสได้ อาจจะในช่วงเวลานี้ ในช่วงเวลาที่เรามาทำสมาธิกัน อันนี้มันคือความมหัศจรรย์ มันคือคือการจัดตำแหน่งให้ตรง นะ จัดแนวภายใน จิตสำนึกและจิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกของเรา มัน บรรจบกัน นะ มันก็จะ นำถึงความลึกซึ้ง นะ องค์ความรู้ ภูมิปัญญามัน ถูกเปิดขึ้น มันเชื่อมต่อ เราก็จะเริ่มรู้สึกถึงความจริงที่ มีอยู่เป็นอยู่ตลอด นะ แล้วเราก็รู้ว่าแท้จริงเราไม่เคยหลงทาง นะ ชีวิตเรามัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งก็ไม่ใช่บังเอิญ นะ แล้วก็ทุกสิ่งก็ไม่ใช่ความผิดพลาดด้วย แต่ว่ามันเป็น แผนการอันศักดิ์สิทธิ์บางอย่างที่มาเพื่อขยายให้ระดับสติ ระดับจิตสำนึกของเรานั้นมันเปิดขึ้น ขยายกว้างขึ้น แล้วก็ชาญฉลาดมากขึ้น นะครับ แล้วมันก็ ไร้ ที่สิ้นสุด ไร้ประมาณ และนั่นก็คือการพบตัวเอง การพบกับสติปัญญา ที่มีอยู่ภายในเราเสมอ นะซึ่ง การ จดจำตัวเองได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องหนีจากโลก นะแต่ว่า เขา เขาคือเรานะครับขอให้ เรานั้นเดิน ไปด้วยกันกับโลก กับทุกสิ่ง อ่า นะเดินไปด้วยกันอย่างตื่นตัวด้วยความเคารพ ด้วยการรำลึกและการตระหนักว่า เส้นทางของเรา ความทุกข์ความเจ็บปวดเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงเรา ล้วนแต่มาเพื่อรับใช้ มาเพื่อเปิดเผย นะแล้วก็นำความยิ่งใหญ่กลับมาหาเรา นะอันนี้เป็นการจดจำรำลึกอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เรา กำลังพบเจอ เรากำลังเป็นอยู่ นะครับ แล้วก็วันนี้มา เรียกว่าปลด รหัสปลดล็อก ดี เอ็น เอ ของเรา นะที่ถูกปิดกั้นถูก หลอกถูกจับจำกัดอยู่นั้น มา เปิดการใช้งานอีกครั้งหนึ่ง แล้วกระบวนการจดจำรำลึกนั้นก็จะชัดเจน ยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็วันนี้ เออไม่รู้ใครนำนำสมาธิ <laughs> ขอเรียนเชิญผู้นำสมาธิครับผม
ตุลา ค่ะ ตุลาค่ะ
อ๋อเชิญพี่สุรางครับ
ค่ะ คุณนนท์จะให้ใช้อันไหนคะเนี่ย แบบเก่าแบบใหม่คะปลดล็อกดี
เอาตามสะดวกครับ
เอ็น เอ ตามสะดวกนะคะขอใช้แบบเก่าก่อนนะคะวันนี้ เวอร์ชันเก่าค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูนนท์นะคะครูใหญ่ ของเราที่ใจดีในวันนี้นะคะได้มากล่าวเปิดสมาธิเมตาตอนที่เต็มไปด้วยคุณค่าข้อมูลองค์ความรู้และคำแนะนำต่างๆให้กับพี่น้องของเราได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะและขอบคุณน้อง แสนดีสาวสวยนางฟ้าของเรานะคะที่ทำหน้าที่อันงด